เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่ผมนะครับ Bank เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Roblox ในโหมดของ Jailbreak นะครับผมนะก็แบบนี้มันก็เกี่ยวกับการ roleplay เป็นเอ่อ โ <laughs> จรนะครับผมนะไม่ก็เอ่อตำรวจหรือก็คือโจรเนี่ยก็มีหน้าที่ในการแหกคุกออกไปแล้วก็ไปปล้นสะดมไปป่วนเมืองนั่นเองนะครับผมคล้ายๆ จี ที เอ เลยในเวอร์ชันเอ่อ Roblox นะก็คือมึงเดี๋ยวนะทำไมมันมีท่อตัวนี้คือมันแหกคุกออกง่ายๆกันนี้เลยอ่ะเพื่อนเอ้ยไปด้วยไอ้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ขอเพื่อนไปด้วยเพื่อน help me โอ้โหมึงนี่สุดยอดไปเลยโอ้อะไรวะเนี่ย Jesus Christ โอเคกูหนีทั้งท่อน้ำก็ได้วะ คือเขาแหกคุกกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคือตำรวจไปไหนหมดในเซิร์ฟเนี่ยมีอยู่สามตัวเนี่ยนักโทษครองเซิร์ฟเอออือหือโดดออกมาเจ็บชิบหายเอออุ้ย ห้ามโดนน้ำเขียวด้วยเปล่าเนี่ยโดนน้ำเขียวมีการกัดกร่อนโอเคได้อยู่นะเนี่ยแถวนี้ไม่มีใครมาทางน้ำมันพากูไปไหนเนี่ย โอเคไปทางน้ำก็ได้วะเฮ้ยเพื่อนมาทางนี้เร็ว เราจะหนีไปด้วยกันน่ะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ยมันบอกว่าถ้าห้ามไปมันตายโอ้ God Jesus Christ หนีก่อน เฮ้ย ไป ไปเอาทางนี้ โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้โหยาใบเดซุเน่โอเคกูลาก่อนเอา อ๋อนึกว่าตกแล้วตายเลยไม่ใช่เหรออ๋อมีปักบัวนี่ไง แหมโอ้โห นี่กูนี่กูแหกคุกหรือกูมาปากัวเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยทำไมมันถึงทอดสะพานให้แบบนักโทษเดินหนีกันง่ายๆอย่างนี้เลยฮะไม่เข้าใจ โอเคโอ้ดีทางออกก็เจอแล้ว easy โอ้ออกไปได้แล้วครับผมนะโอ้เรียบร้อยโอ้โหมีคนมารอรับเลยเอ้ยรถใครอ่ะ ขอขโมยแล้วกันนะ เอ้ยมาว่ะโอ้โห จี ที เอ Grand Theft Auto แล้วทำไมตำรวจไปไหนหมดเนี่ยในเซิร์ฟเนี่ยฮะ โจรเต็มไปหมดเลยอ่ะถ้ากูเป็นตำรวจแล้วก็น่าจะน่าจะโดนลุมประชาทัณฑ์นะเนี่ยเพื่อนก่ออาชญากรรมกันเลยเหรอนี่เราสามารถหาปืนได้ที่ไหนอ่ะ แล้วเราจะไปยิงกับใครตำรวจมีแค่สองคนในเซิร์ฟเนี่ยเฮ้ยมันกำลังไล่ล่าอะไรกันอยู่เฮ้ย นั่นมัน รถไฟกาลเวลา เอาไว้ปล้นกันนี่นา เฮ้ยโอ้ ปล้นด้วยเพื่อนโอ้โหนี่เป็นมังกี้ดีลูฟี่นี่ไงโอ้โหแต่มึงแปะไปได้ไงวะน่ะเฮ้ยมึงช่วยนำทางหน่อยดิกูไม่รู้ทางนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วเว้ย เล่นเป็นตำรวจดีกว่า แม่นี่กูต้องเสียตังค์ใช่ไหมเนี่ยไปหาตังค์มายิงคนใช่ไหม ไอ้มีแต่ปืนพกไปจะไปสู้อะไรเขาได้วะ เฮ้ยตำรวจเราทำไมมันน้อยจังเลยเนี่ย ผู้ผดุงความยุติธรรมอยู่ไหนดูเหมือนว่าแถวนี้จะมีแต่โจรเต็มไปหมดเบยหลังจากผมสืบคนนะครับนะส่ง spy เข้าไปในฝั่งโจรไปที่เรียบร้อยนะเราก็รู้แกวนะครับว่าโจรเขาจะไปออที่ตรงไหนกันนะครับแถวเมืองนั่นเองไปดีกว่าเอ้าชิบหายแล้วจมน้ำเหมือนว่าธนาคารจะโดนปล้นนะเนี่ย ไอ้นั่นใครอ่ะ นั่นใครอ่ะชนเลยนี่ไงหำน้อยเอ้ยมา มึงปล้นใครมึงดูด้วยตำรวจกู ของเซิร์ฟไอ้น้องในเวลากด กดเพื่อเรียกสัญญาณจราจรนี่ไงยิงเลยปัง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 นี่สามสิบ damage สามสิบ damage ยิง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 เขาไม่จับเขายิงเลยประหารหัวนี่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 อะไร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  กลับเข้ากรงไปซะ นี่ไงหำเจอกู เฮ้ยตำรวจเฮ้ยเพื่อน ขอเข้าร่วมแก๊งไปเลยเอา เย้คืออะไรเนี่ย ไอ้ยมันคว่ำมาเพื่อนมึงขับอะไรของมึงเนี่ยจับกุมได้หนึ่งรายนะครับผมนะถึงจะเป็นการวิสามันไปก็เถอะมันมีปืนช็อตไฟฟ้าได้เนี่ยสามารถจับเฮ้ยจับคนจับจับจับ เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ย อะไรอะไรอะไร เจอกูเจอกูช็อตไฟฟ้าไฟฟ้าแสนโวลต์ไปเลย นี่ไงเรียบร้อยไอ้น้อง กลับเข้าสังเตไปสัก <laughs> น่าจะขึ้นยศเป็นนายพลเลยนะเนี่ยมา ไหนดูสิ เอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้โหตำรวจข้างเอา เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงโอ้ปืนไม่สู้กูมีแค่ปืนพกมึงเอาปืนสงครามก็สงครามไล่ยิงเลยอ่ะเพื่อน อ่ะหนีก่อนละกัน พี่ชายโอ้ Jesus Christ Jesus Christ Jesus Christ ไปดีกว่า เรามีปืนโอ้โหอยู่กันเต็มเลยเว้ยไม่ไม่ไม่สู้ดี สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ชนเลย ชาร์จตัว เออ จับเข้ากรง จับกลุ่มเรียบร้อย เจอตำรวจชาร์จเข้าไปนะเข้าสังเตไปซะ เอ้าทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ ขับดิฟรา ไม่ไงไปเข้ากรงไปน้อง ไม่ต้องออกมาอีกนะ ถ้าเจอพี่จับอีกการชาร์จเมื่อกี้นี่มันระดับตำนานเลยนะเฮ้ยไหนเมื่อกี้เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยมันช่างห้าวเกินไปแล้วเออสไตร์เลยไอ้หมอนี่ไอ้หลบโอ้ หลบหลบอืมที่เทคนิคไอ้น้องเทคนิค เฮ้ย โอ้โหดูปืนมันดิทำไมมันดุจังวะขอแบบเซ็ตตำรวจปกติเลยได้ไหมซื้อปืนโอ้ my god กูอยู่ที่ไหนเนี่ยคุกนะครับผมนะอยากมีปืนเขาบ้างซื้อได้ที่ไหนเนี่ยปืนอ๋อพี่มีลูกซองเลยน้อง บังเอาให้นี่ยิงเลยขู่ห้ามออกมานะจ๊ะออกมาเจอพี่ยิงอย่างนี้ไอ้น้องไง ยิงเลยตั้งแต่ในคุกนี่แหละเอาเฮ้ยไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ห้ามยิงเฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครเนี่ยโอ้โหมึงเอาตั้งแต่ในคุกเลยเหรอ ชิบหายละถือปืนสิวะมึงปืนมึงถือดิวะปืนมาปืนมาลูกซองอ่ะลูกซองอ่ะเอาลูกซองมาดิวะอยู่ไหนมันอยู่ไหนเมื่อกี้ไงมันชาร์จในสถานีตำรวจมันชักเหิมเกริมเกินไปละอืมอืมไอหมอนี่ไอหมอนี่ ยิงเลยยิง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  ยิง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 อยู่ข้างบนยิงอยู่ข้างบนยิงอยู่ข้างบน นะ ทำอะไรไม่รู้มันทำอะไรไม่รู้กลางอาณาเขต What the fuck Oh Jesus Christ Oh อืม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 มาดิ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  มาดิ มาดิโอ้โห God damn it นะครับด้วยปืนที่มันโฉดกว่ากูจะสู้มึงได้ไงเนี่ยตาปืนโตมาแล้วมึงอยู่ไหนวะโอ้สู้ไม่ได้แล้วปืนก็เก่งกว่าเราไปหาโจรกระจอกกันหน่อยดีกว่านะครับอันนั้นเป็นโจรพวกแก๊งมาเฟียสู้ไม่ได้โอ้ยธนาคารโดนปล้น ด้วยความเป็นผู้ตำรวจผดุงความยุติธรรมเอ้ยเอ้ยอะไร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  ไอ้มึงใครอ่ะมึงใครอ่ะเนี่ยมึงใครเนี่ย นี่เลยนี่เลยนี่เลยไปไหนพี่ชายลงมาลงมาลงมาอืม ยิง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 อะไรยิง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 คืนยิงคืนยิงคืนยิงคืนไม่มียั้งกูตำรวจนอกเครื่องแบบบอย กูตึกูไม่มีเครื่องแบบแต่กูยิงพวกมึงได้นี่นี่นี่แอบก่อนแอบก่อนไอ้ปืนสตันกันนี่ถ้ายิงนัดเดียวได้ก็โอเคนะเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่เข้ามาลูกซองอ่ะพี่ลูกซองไอ้น้อง เออเฮ้ย หวัดดี น้องหนู ไอ้โจรกระจอกนี่นา นี่เลยช็อตเลยไอ้พวกไม่มีเงินอ๋อต้องวิสามันแล้วต้องวิสามันแล้วนี่ไงวิสามันฆาตกรรม ไปเข้าคุกไปต้องวิสามันพวกโจรพวกนี้มันหนี รู้ว่าตำรวจอย่างเรานี่จะสู้พวกโจรไม่ได้เลยนะเนี่ยคือ คือพวกมันเก่งมากเลยอ่ะตำรวจในเซิร์ฟแล้วก็มีกี่คนเนี่ยเอ้ยเพิ่มมาแล้วแฮะ โจรก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะ นั่นใครอ่ะ นั่นใครอ่ะ ตายไม่ไหวแล้วอ๋อ ไอ้ทำไมกูยิงคนแล้วกูโดนเตะจากเตะจากเซิร์ฟวะหมายความว่าอะไรวะเนี่ยทำอะไรผิดวะแค่เป็นตำรวจไล่ยิงคนผิดตรงไหน โอ้ โดยสาร นูบโดยสาร มึงจะพาลงน้ำทำไมเนี่ยเดี๋ยวรถใต้น้ำ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมึงขับใต้น้ำนี้ได้เลยเหรอ เอ้ยโอ้โหระบบอันไหนระบบสมัยใหม่รถเดี๋ยวนี้มันสามารถขับใต้น้ำได้เลยเนี่ยอย่างเอาพี่น้อง นะยิงใต้น้ำได้ด้วยแม่ ไม่ต้องพึ่งเรือดำน้ำเลยด้วยซ้ำนะเนี่ย กูซื้อรถคันนี้มานี่กูคอนทั้งประเทศเลยกูบอกเลยมึงจะแหกฟิสิกส์เกินไปแล้วไอ้เกมนี้ ไอ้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  นั่นโจรนั่นโจรนั่นโจร นี่นี่นี่ยิงยิงยิงวิสามันวิสามันไอ้พวกนี้มันต้องวิสามัน ยิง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  เจอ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 รถเจ๊งแล้วรถเจ๊งแล้วรถเจ๊งแล้ว เจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว โว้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 เอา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 อยู่เอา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 อยู่นะเนี่ยเอาอยู่นะเนี่ยโอ้โหมีการปล้นลงปล้นรถตำตำรวจด้วย เอ้ยเอ้ย เอ้ย จับกุมจับกุมไม่ พี่ชายกลับเข้าสังเตไปซะ หายแล้วค่าความน่านับถือกูโดนลบ โอเคครับก็เป็นว่าครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมนะวันนี้ก็สนุกมากเลยนะเออการเล่น Jailbreak ครั้งนี้ก็คือแม่ง <laughs> คือไล่จับไล่ยิงไล่หืมอย่างมันอย่างดุอย่างเดือดเลยนะครับผมนะโอ้ใครสนใจก็มาลองเล่นกันได้นะครับผมนะ Jailbreak จำลองการเล่นเป็นตำรวจแล้วก็จำลองการเล่นเป็นโจรนะครับผมนะโอ้โหค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียวนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันโอกาสหน้าผมนะบ๊ายบาย